แล้วเราสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับแน่จะมาแนะนำนักแสดงนะครับจากซีรีส์เรื่องใหม่เนาะนะก็คือเรื่อง The Tuxedo สูทรักนักออกแบบมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยได้รับบทไหนแล้วก็ character เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากนาวีไฮโซหนุ่มพันล้านที่ไม่ต้องทำงานก็มีเงินใช้ไปทั้งชาติเป็นคนใจร้อนเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกเอาแต่ใจภายนอกดูแข็งกร้าวแต่ภายในนั้นบอบบางและอ่อนแอ ไออุ่นช่างตัดเสื้อฝีมือดีพี่ชายคนโตเอาใจใส่คนรอบข้างเป็นที่รักของทุกคนไม่ค่อยไว้ใจใครเชื่อมั่นในความถูกต้องและจะทำดีกับคนที่สมควรดีด้วย สีชนหนุ่มตกงานฐานะปานกลางค่อนไปทางยากจนเป็นคนต่างจังหวัดที่พยายามตั้งตัวในกรุงเทพเป็นคนชอบคนง่ายชอบช่วยเหลือบางครั้งดูเซ่อซ่าไปบ้างแต่ก็เป็นคนจริงใจ โอบนักศึกษามหาลัยปี 2 คณะบัญชีและยังเป็นผู้จัดการร้านสูท AOA ด้วยภายนอกเป็นคนขี้เล่นอัธยาศัยดีชอบแกล้งคนบางทีก็ติดเล่นจนพี่ชายด่าเป็นประจำแต่ถึงอย่างนั้นเวลาทำงานก็เป็นคนจริงจังและเก่งเรื่องการจัดการ อาร์ตนักเรียนชั้นม.5 เป็นคนติดพี่มองว่าไออุ่นและโอบอุ้มคือไอดอลอาร์ตเป็นเด็กเงียบๆถ้ากับคนอื่นจะพูดตรงไปตรงมาแต่ถ้ากับคนที่สนิทจะขี้น้อยใจไม่กล้าพูดตรงๆและเป็นคนจริงจังกับทุกเรื่อง ทาวินน้องต่างแม่ของนาวีเขาเรียนอยู่เกรด12โรงเรียนอินเตอร์มีความทะเยอทะยานมั่นใจในตัวเองปากเก่งมองว่าตัวเองคือศูนย์กลางของทุกอย่างและเอาแต่ใจ และจันเจ้าแฟนของไออุ่นจันเจ้าเพิ่งเรียนจบ graphic design จากประเทศอังกฤษเป็นคนหัวสมัยใหม่เป็นผู้หญิงแมนๆลุยๆตรงไปตรงมาและกล้าได้กล้าเสีย เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ character ต่างๆนะครับที่เรนได้พูดถึงไปเนาะชอบคนไหนยังไงบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับซึ่งความคืบหน้าต่างๆของเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเวิร์กช็อปนะครับยังไม่เปิดกล้องต่างๆเนาะถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเนี่ยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนเนี่ยได้ฟังกันอีกทีนึงละกันสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย